สวัสดีครับ อยู่กับตัว อาร์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรูบิกจะดูว่าได้กี่นาทีนะฮะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไป เริ่มครับ อันนี้อาจจะผมผมเล่นลำบากนะ ผมอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย ผมเล่นลำบากด้วย อะไรด้วยนะ ก็ ผมต้องเล่นโชว์พวกคุณด้วยมุมกล้อง เนื่องจากว่ากล้องมันไม่ดีอะ มันไม่มี ผมไม่มีขาตั้งกล้องอะไรด้วย มันเลยเล่นยากนิดนึง นะครับ พวกคุณต้องเข้าใจผมด้วยนะ โอเค ผม ไม่เกินนาทีครึ่งผมก็ภูมิใจตัวเองแล้ว นะ โอเค อ่าโชว์โชว์โชว์ จบครับ ก็ใช้เวลาไป หนึ่งนาทียี่สิบวินะฮะ ก็ เป็นเวลาที่ดีนะ โอเค อีกสักรอบดีกว่ามา แล้วก็มั่วซั่วก่อน โอเค อีกสักรอบแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะสลับมั่วให้ดูแล้วกัน ดูว่าผมโอ้โห มีกลไกอะไร ไม่มีนะฮะ ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆนะ โอเคนะ พยายามจะถอยหลังสู่การเล่น โอเค ห้า สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ครับ ขาวขาว ขาว ฟุบฟุบฟุบ เฮ้ย ครั้งนี้จับขาวเร็วอ่ะ มีสิทธิ์เร็วกว่าเดิมครับ มีสิทธิ์เร็วกว่าเดิมครับครั้งนี้ มีสิทธิ์เร็วกว่าเดิมครับ โอ้โห อ้าว what อ่า มันแล้ว มันแล้ว ผมทำผิดพลาด ทำผิดพลาดเมื่อกี้ โอ้ย ลน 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 ลนครับ ลน ลน ที่ไปเท่าไหร่อะผมไม่รู้ โอเค จะจบคลิปเป็นแค่นี้แล้วกัน น่าจะหนึ่งนาทียี่สิบประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่ามันผมเล่นยากเลยแหละ ที่โรงเรียนผมใช้เวลาห้าห้าวิเอง คุณครูจับให้ครับ ก็โอ้โหไลค์กดแชร์กด subscribe นี่อันนี้ลื่นมากครับ บอกบอกว่าเลยผมแนะนำ ผมแนะนำ มีแนะนำเลย ลื่นๆ ของถูก ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ครับทีนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ สวัสดีครับ